นี่นะครับ เชือกที่เราคล้องเมื่อกี้ยังติดตูดมาด้วยเลยครับ ลองคล้องอีกทีนะครับ ต้องรอต่อกินเหยื่อใกล้จะได้ก่อนนะครับ ใกล้ขาดแล้วครับผม ทีนี้คล้องได้ครับ แล้วก็ดึงตูดนิดนึงเพื่อให้เหยื่อขาดไวหน่อย ใกล้ขาดแล้วครับ ได้แล้วครับผม ไปเลย สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการทำเชือกคล้องต่อกันนะครับ ของที่เราต้องเตรียมกันนะครับ จะมีทิชชู่นะครับ แล้วก็ใยกล้วยครับผม เราใช้ใยกล้วยเส้นเดียวนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ หมุนลงครับ หมุนลงมา แล้วก็บิดเป็นเกลียวแบบนี้ครับ ทีนี้ ม้วนทำเป็นบ่วง แล้วก็เอาทิชชู่ใส่เลยครับผม ดึง จะได้บ่วงแบบนี้นะครับ ลักษณะการคล้องต่อ เราจะหมุนขึ้นนะครับ ทีนี้หมุนขึ้น แบบนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองคล้องต่อกันดูนะครับ ก่อนที่เราจะคล้องกันนะครับ เราต้องให้ต่อกินเหยื่อใกล้จะขาดก่อนนะครับ แล้วค่อยคล้องได้ ทีนี้คล้องเลยครับ ได้แล้วครับผม นี่นะครับ เชือกที่เราคล้องเมื่อกี้ยังติดตูดมาด้วยเลยครับ ลองคล้องอีกทีนะครับ ต้องรอต่อกินเหยื่อใกล้จะได้ก่อนนะครับ ใกล้ขาดแล้วครับผม ทีนี้คล้องได้ครับ แล้วก็ดึงตูดนิดนึงเพื่อให้เหยื่อขาดไวหน่อย ใกล้ขาดแล้วครับ ได้แล้วครับผม ไปเลย สำหรับการทำเชือกคล้องต่อ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม